มีแต่คนเป็นเข่าช่วงนี้ ซิ อัดปวดตลอด มันโก่ง จะฝั่งไหนนะฝั่งข้างในหรือฝั่งนอก ด้านนอกนี่นั่นนี่ข้างในนี่เหรอ แถวนี้เหรอ เนี่ยเจ็บไหม ไม่ต้องลุกขึ้นก็ได้นี่เหรอ
นั่นน่ะ
นี่มันหามแล้วเนี่ย
นั่นน่ะ ตุยตุยนะ
เวลามันเข่าเสื่อมมันจะเสียบตรงนี้เสียบตรงนี้ นี่เหรอ แถวนี้เหรอ
โอ้นั่นน่ะ โป้น่ะ
นิ้วโป้งไม่ใช่นิ้วโป้
โป้
อ๋อ
นั่นน่ะ โอ้ย
จริงๆตรงนี้ต้องใช้กันนะนี่เหรอนะ กันแบบแบะขาอย่างงี้นะมันจะเป็น จุดเกาะของอันเนี้ย เจ็บไหม ถูลงนี่นะมันเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อไอ้กลุ่ม quadriceps เนี่ย
คนนี้มันไปขัดเส้นหลัง
ใช่มันไม่ยืดนะเนี่ย นี่สะบ้าของเขาอยู่นี่นะ มันเป็นด้านนอกด้านในนะเราต้องกดอย่างนี้นะ เจ็บไหม งอนิดหนึ่งนะ เป็นไง
มันขัดอะไรข้างล่างเส้น
เอาไม่กดนี่ขัดไหม
นี่ค่ะ
วิ่งไปข้างล่างเลยเหรอ
มันขัดเส้นอยู่ข้าง
อ๋อ
มันตึง
เจ็บไหมตรงนี้ตึงไหม โอ้โหนี่ เนี่ย
โอ้โห
โอ้โหนี่เป็นก้อนนะนี่ไงนี่ไง
เออ
เจ็บไหม
เจ็บ โอ้
ค่อยๆไล่ไป เจ็บไหม
โอ้ย
ขยับสิ
มันต้องเดินเลย มันต้องเดินลุก
ไม่ต้องเดินแล้ววิ่งเลยมั้ง มันต้องมีการลองเดินอีก
อุ้ย
ข้างนอกเมื่อกี้เส้นนี้ใช่ไหม กดฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น
นี้แต่ว่ากดตรงนี้ใช่
กดฝั่งนู้นมาฝั่งนี้
มันเจ็บอีตรงบ่องนั่นน่ะ
มันเป็นเส้นหน้าเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อนี่ไม่ใช่ถุงน้ำ
แล้วพอกดตรงนั้นน่ะมันไปช่องตรงกดตรงนี้
ไปเมื่อกี้ นี่ไงจุดเกาะของมัน อันนี้มันไม่ใช่ยังไม่ใช่เข่าเสื่อมนะเป็นจุดเกาะของ ที่เมลิส
ได้ยินอ่ะมาแล้ว
โอ้ย
ฮะได้ยินนะ
เจ็บ
เมื่อกี้ไม่ได้ยินนานไหม
ไม่แป๊บเดียวเสียงมันขาดขาดหายหายอ่ะ
มันยังมีเลย ผ่านหมดแล้ว
ไม่หมดแต่ว่ามันสายของอาจารย์มันหลวมอะค่ะ
เหรอ
อ๋อมันดูกึกกักกึกกัก
โอเคยัง
โอ้ย กดตรงนั้นมันเจ็บตรงนี้ มันเจ็บเจ็บเหมือนมันแผลเลยอ่ะ
เจ็บเหมือนกรีดกระดูกใช่ไหม
มัน
ใช่มันกรีดกระดูกใช่ไหม มีแต่เป็นเข่าหรือวะเนี่ยโอ้โหเข่าเข่าเยอะ
อุ้ย ปัด
นี่ไงเปิดเลือดเข้าไปดิ
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยปัดอะ โอ้ย โอ้ย
<laughs> ร้องอะไรกันนะ ร้องแต่เมื่อกี้แล้วคนเมื่อกี้ก็ เป็นลมไปแล้ว
อืมเออ นั่นน่ะนิ้วโป้น่ะโอ้ยตรงนิ้วโป้น่ะกดอ่ะโอ้ย โอ้ย โอ้ย
นี่แหละนี่แหละ
นี่แหละ
เพราะว่าอะไรเนี่ย ไปคุกเข่าทำอะไรนะ
อะไรอะ
ฮะ
ใส่คุกอะ
ที่เป็นเนี่ยคุกเข่าเกิดจากคุกเข่าขอหวย
โอ้ยมันตรง
อ๋อพรุ่งนี้หวยออกนะอย่าลืมนะ
โอ้ย เนี่ยตรงนั้นนิ้วโป้น่ะเจ็บมากเออ นั่นแหละโอ้ย
อันนี้เป็นถุงน้ำอันนี้เป็น
โอ้ย
เนี่ยเห็นไหมมันไปได้นะ มันเกิดจากกลัวเสียบเฉย
ที่เดินมันจะเจ็บตรงนั้น แป๊บ แต่ว่ามันอักเสบใช่ไหม
ใช่ แต่ตอนเนี้ย
จี้ไงป้าก็จี้เองไง
จี้แล้วค่ะเมื่อกี้จี้แล้ว โอ้ย อู้
เข้าข้อไหม
อืมอืมโอ้ย โอ้ยเจ็บ
นิ่มแล้วเนี่ย แต่นี่มากเลยตรงเนี้ย
อืม โอ้ย เจ็บนะคะเขา
มันหลวมไงไปยิด
มันหลวมเข้า
ใช่
โอ้ย
ต้องบริหาร
นะต้องบริหารหน่อยหนึ่งมันค่อยค่อยคลายลงนะ งอ มันคุกเข่าไม่ได้เพราะมันคำอ่อนแรง
ไม่ได้หรอกตื่น ไหว้พระไม่ได้อะ
ไหว้พระได้เหรอ
พระที่บ้านไง
ไหว้พระไหว้เจ้าด้วยนึกว่าขอแต่หวย
ไม่ขอ ไม่ได้เดินเยอะหน่อยอักเสบอะไรนั้นนะ
มันผิดจังหวะการลุกขึ้นนั่งมันก็ผิดจังหวะได้
อืมตึง
ถึงไหม
อืม โอ้ย
สองคนแล้ววันนี้ที่กล้ามเนื้อตรงนี้อ่อนแรง
โอ้ ย อ้าว
มันเนี่ยมันอ่อนแรง
โอ้ ยสุดๆ
นี่เวลานะมาดูนะเนี่ย นี่ ดูไว้นะ ใช้เนี่ยที่เรา ผ้านี่แหละ ยืนขานี่นะขาซ้ายใช่ไหม พี่กองขานี่ เอาเนี่ย ผ้าที่เรา เนี่ยอย่างเงี้ย พันขาอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างนี้นะ เนี่ยเห็นไหมไม่ยากเลยเนี่ยง่ายๆอย่างนี้ เพราะตรงนี้มันไม่ค่อยแข็งแรงตรงหน้าขาเนี่ย ถีบไปเลยหนึ่งเนี่ย สองเนี่ยโอ้โหเห็นไหมสามอย่าถีบสุดนะ สี่ปล่อยมันขึ้นมา ห้า 6ถ้าใครมียางใหญ่ตัวยางเนี่ยลองทำตามนะครับนะ เนี่ยมันจะทำให้ตัวหน้าขาที่มันนิ่มเนี่ย6มันตัวยางช่วยได้ดีเนี่ยมันจะสปริงตัวดี เพราะนั้นคุณนี้ไปดีเลย5ข้างซ้ายนะ9ถ้าเกิดเรานอนก็ได้นอนก็เหมือนกัน1ถ้านอนมันจะดันมาหน่อย1 2โอ้โห3 4ถีบไปเรื่อยๆนะ5 6 7 8 9 10เฮ้ยดีป่ะ ใช้ได้นะพี่ลองดูไหม จะนอนไม่ค่อยดีไปอีก มันแรงดึงหน่อยหนึ่งอะ งอเข่าดิ ถีบเบาๆนะพี่ถีบนิดเดียวถีบเดียว งอปล่อย งอ งอ จังหวะดีๆงอ เป็นไง
ดังกลับ
อะไรดัง อย่าถีบสุดอย่าถีบสุด
เอ็นเหมือนเอ็นดัง
อย่าถีบสุดลองถีบสิ ปล่อย เนี่ยดังเลยนะกึก
ดังมันไหวนะ มันดังมาตั้งนานแล้ว
งอ ก็มันไม่กระชับไงนี่ไงขึ้นแล้วเนี่ย ไม่ต้องถีบสุดนะ เจ็บไหม
ไม่เคยเจ็บ
มันเบาขึ้นไหม เนี่ยนะอย่ายืมนะอย่างเงี้ย มันช่วยได้นะสำหรับคนฮะ
ขาใบหยิกใช่
ขาสั่น
มันไม่มีกำลัง
มันขาสั่นเพราะมันไม่มีกำลังต้องใช้หนังยางที่เรา เนี่ย
ข้างนี้ยันไม่ได้นะเวลาใส่กางเกงอ่ะยืนข้างนี้ไม่ได้นะล้ม
อ๋อมันไม่ได้เพราะขาเราไม่มีแรงมันเหมือนกับว่าตัวกล้ามเนื้อมันไม่มีแรงก็เลยอักเสบตรงเนี้ยแต่กดให้แล้วมันก็จะคลายลง
ล้ม ล้ม
พยายามไปทำเงี้ย บ่อยๆเย็นเช้าเย็นนะคนที่มีหนังยางลองทำดูนะครับเข่าเสื่อม คุกเข่าไม่ได้แล้วก็ไม่กล้ามเนื้อเข่ายันพื้นไม่ได้ยืนขาไม่ได้อย่างเงี้ยลองทำดู มันช่วยได้เยอะ นะอย่าไปพึ่งกับกินแต่ยามากยิ่งเสื่อม นะกดไลค์ให้ด้วยกดแชร์ให้เยอะๆ